ดาวนิวตรอนเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีความแปลกประหลาดอย่างมากในจักรวาล เกิดขึ้นจากการระเบิดของซูเปอร์โนวาซึ่งเป็นกระบวนการสิ้นสุดชีวิตของดาวฤกษ์ที่มีมวลสูง หลังจากการระเบิดส่วนของแกนกลางของดาวฤกษ์ที่เหลืออยู่จะยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงที่สูงมาก ทำให้เกิดวัตถุที่หนาแน่นอย่างมหาศาล ซึ่งเราเรียกว่าดาวนิวตรอน กำเนิดของดาวนิวตรอน ดาวนิวตรอนเกิดจากกระบวนการที่ซับซ้อน เมื่อดาวฤกษ์มวลสูงหมดเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในแกนกลาง เมื่อไม่มีพลังงานมาสนับสนุนแรงดันภายในแกนกลางของดาวฤกษ์จะเกิดการยุบตัวลงเนื่องจากแรงโน้มถ่วง แรงกดดันนี้ทำให้โปรตอนและอิเล็กตรอนในแกนกลางรวมตัวกันเกิดเป็นนิวตรอนและปล่อยนิวทริโนออกมา ทำให้แกนกลางของดาวฤกษ์กลายเป็นดาวนิวตรอนที่มีมวลและความหนาแน่นสูงอย่างไม่น่าเชื่อ มวลและความหนาแน่นที่น่าอัศจรรย์ ดาวนิวตรอนมีมวลที่ประมาณ 1.4 ถึง 2 เท่าของมวลดวงอาทิตย์แต่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้น การที่ดาวนิวตรอนมีมวลมหาศาลในขนาดเล็กมากนี้ ทำให้ความหนาแน่นของมันอยู่ที่ระดับสูงสุด ในระดับที่สสาร 1 ช้อนชา หรือประมาณ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรของดาวนิวตรอน จะมีน้ำหนักประมาณหลายร้อยล้านถึงหลายพันล้านตัน ความหนาแน่นนี้ยังเป็นผลให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่แรงมากบนผิวของดาวนิวตรอน หากมนุษย์คนหนึ่งหนัก 70 กิโลกรัมยืนอยู่บนดาวนิวตรอนน้ำหนักของเขาจะเพิ่มขึ้นหลายพันล้านเท่า เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่สูงมากนี้ หากมีวัตถุใดก็ตามตกลงไปบนผิวของดาวนิวตรอน มันจะตกลงด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสงและก่อให้เกิดพลังงานมหาศาล สนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง ดาวนิวตรอนมีสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ สนามแม่เหล็กของมันอาจมีความเข้มข้นถึง 10 ยกกำลัง 8 ถึง 10 ยกกำลัง 15 เกา ซึ่งเปรียบเทียบกับสนามแม่เหล็กของโลกที่มีความเข้มข้นประมาณ 0.5 เกาเท่านั้น สนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่งนี้ทำให้เกิดผลกระทบต่างๆบนดาวนิวตรอน เช่นการปล่อยคลื่นวิทยุจากพัลซาร์ที่เป็นดาวนิวตรอนที่หมุนด้วยความเร็วสูง พัลซาร์ นาฬิกาจักรวาล พัลซาร์เป็นดาวนิวตรอนที่หมุนด้วยความเร็วสูง และปล่อยคลื่นวิทยุออกมาในแนวเดียวกับแกนหมุน ทำให้ผู้สังเกตบนโลกสามารถรับสัญญาณวิทยุที่เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอเหมือนกับการติ๊กของนาฬิกา พัลซาร์บางดวงหมุนได้เร็วถึง1,000 ครั้งต่อวินาที และยังคงรักษาความแม่นยำของการหมุนได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่ทำให้พัลซาร์กลายเป็นเครื่องมือทางดาราศาสตร์ที่สำคัญในการศึกษาจักรวาลเช่นการวัดระยะทางของวัตถุในอวกาศและการตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วง ดาวนิวตรอนและหลุมดำ ดาวนิวตรอนอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับการกลายเป็นหลุมดำ หากมวลของดาวนิวตรอนเกินขีดจำกัดของความหนาแน่นสูงสุดที่เรียกว่าขีดจำกัดของโทแมน ออปเพนไฮเมอร์ โวคอฟ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 2-3 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ดาวนิวตรอนจะยุบตัวลงกลายเป็นหลุมดำ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่สูงมาก จะเอาชนะแรงดันภายในของนิวตรอนเอง ดาวนิวตรอนสองดวงและการชนกัน เมื่อดาวนิวตรอนสองดวงโคจรรอบกันและกัน พวกมันจะค่อยๆเข้าหากัน เนื่องจากการสูญเสียพลังงานในรูปแบบของคลื่นความโน้มถ่วง เมื่อดาวนิวตรอนทั้งสองชนกันมันจะปล่อยพลังงานมหาศาลในรูปแบบของคลื่นความโน้มถ่วง และการระเบิดรังสีแกมมา การชนกันนี้เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่รุนแรงที่สุดในจักรวาลและยังเป็นแหล่งกำเนิดของธาตุหนักเช่นทองคำและแพลตินัมในจักรวาลอีกด้วย ภายในดาวนิวตรอน ภาวะและสสารที่ยังคงเป็นปริศนา ภายในของดาวนิวตรอนยังคงเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถศึกษาได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องจากสภาวะที่รุนแรงและแรงโน้มถ่วงที่สูงมากภายในของมัน สิ่งที่น่าทึ่งคือการที่นิวตรอนสามารถจัดเรียงตัวในรูปแบบที่ไม่พบในสถานะของสสารทั่วไป บางทฤษฎีเสนอว่าภายในของดาวนิวตรอนอาจประกอบด้วย ควาร์กกลูออนพลาสมา ซึ่งเป็นสถานะของสสารที่มีอยู่เพียงในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากบิ๊กแบง ผลกระทบของดาวนิวตรอนต่อทฤษฎีฟิสิกส์ การศึกษาเกี่ยวกับดาวนิวตรอนมีความสำคัญอย่างมาก ต่อการพัฒนาทฤษฎีฟิสิกส์ โดยเฉพาะทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ ซึ่งสามารถทดสอบได้ด้วยการศึกษาการเคลื่อนที่ของพัลซาร์คู่และการชนกันของดาวนิวตรอนสองดวง การตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงจากการชนกันของดาวนิวตรอน เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการนำทฤษฎีเหล่านี้มาทดสอบกับปรากฏการณ์จริง การสำรวจดาวนิวตรอนในอนาคต นักดาราศาสตร์ยังคงศึกษาดาวนิวตรอนด้วยเทคนิคใหม่ๆ เช่นการใช้กล้องโทรทรรศน์ ที่สามารถตรวจจับคลื่นวิทยุคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงต่างๆ และคลื่นความโน้มถ่วง เพื่อทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของดาวนิวตรอนมากยิ่งขึ้น การค้นพบใหม่ๆ เกี่ยวกับดาวนิวตรอน จะช่วยเพิ่มความรู้และขยายขอบเขตความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล ดาวนิวตรอนเป็นปรากฏการณ์ที่แสดงถึงความสุดขั้วของธรรมชาติ ในหลายด้าน ทั้งในแง่ของมวลความหนาแน่นสนามแม่เหล็ก และการหมุน ด้วยความแปลกประหลาดและความซับซ้อนของดาวนิวตรอนนี้มันจึงเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ท้าทาย และน่าสนใจที่สุดในการศึกษาในวงการดาราศาสตร์และฟิสิกส์เชิงทฤษฎี แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะได้ค้นพบ และทำความเข้าใจมากมายเกี่ยวกับดาวนิวตรอนในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาแต่ยังมีอีกหลายปริศนาที่รอการไขความลับจากนักวิจัยในอนาคตไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของสสารภายในดาวนิวตรอน หรือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อทฤษฎีฟิสิกส์พื้นฐาน การศึกษาดาวนิวตรอนยังคงเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการค้นพบใหม่ และเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น